Hello guys, welcome back to Zisel Beauty วันนี้ก็กลับมากับช่อง Zisel Beauty กันค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ยังจะค่อนข้างรีวิวเครื่องสำอาง NYX กันแบบต่อเนื่องนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่เขาจะออกจากไทยแล้วก็เลยแบบ ถ้าแบบมีคนไหนสนใจอะไรก็แบบอยากให้ได้ดูรีวิวก่อนไปซื้อกันนะคะ ซึ่งวันนี้รุ่นที่เราจะมารีวิวก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือ NYX Born to Glow Natural Naturally Radiant Foundation นะคะ ก็คือตัวนี้เขาจะเป็นรองพื้นที่เหมือนแบบมีไม่เน้นแบบงาน matte อะจะเป็นแบบความงานผิวมีความ glow อะไรอย่างงี้นะคะ ก็สีที่ทรายเลือกมานะคะ ก็คือสี Buff เบอร์สิบนะ ก็คือเขาจะเป็นหลอดบีบนี้ก็มีฝามา คือเนื้อเขาจะเป็นเนื้อครีมที่ไม่ค่อย แบบไม่ได้เหลว ไม่ได้เหลวเป็นน้ำอะไรเงี้ย เป็นแบบเนื้อครีมนะคะ ก็สีนี้เบอร์สิบนะ เขาจะ undertone ค่อนข้าง neutral ไม่เหลืองมาก จะเห็นว่าค่อนข้างพอดีกับผิวทรายนะคะ ตัวนี้ไม่ได้แบบเหลืองไป อันนี้ก็จะออกทรายคิดว่ามันอยู่แบบประมาณ light to medium นะคะ ก็คือผิวขาวถึงแบบผิวปานกลาง แบบไม่ได้ขาวไปไม่ได้แบบ แต่ก็แบบไม่ได้แบบสีแบบแทนหรือแบบผิวสองสีเข้มมากอะไรอย่างงี้ ให้ดูเนื้อนะคะ เนื้อก็แบบแบบไม่ได้แบบเหลวเป็นน้ำ แต่ว่าก็แบบมีความเป็นครีมที่เหลวๆหน่อย แต่ก็เกลี่ยง่ายนะ ก็วันนี้นะคะก็คือเราจะลง คือตอนนี้ลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราจะลงเป็นตัว primer ก่อนนะคะ วันนี้จะใช้เป็นตัว Photo Finish Smashbox นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องคุมมันนิดหน่อย แล้วก็ช่วยเรื่องพรางรูขุมขน ซึ่งก็จะใช้แค่นิดเดียวนะคะ เท่านี้ ก็วันนี้นะคะ เราจะใช้แปรงลงรองพื้นของ Q-Press ตัวนี้ค่ะ ที่เป็น Flat Top Kabuki ก็คือเป็น Kabuki ที่เป็นหัวตัด อันนี้เนื้อแปรงจะไม่ได้แบบแน่นมากนะคะ แต่ก็เกลี่ยรองพื้นได้โอเคเลย ก็จะแต้มให้ทั่วหน้านะคะ คือตัวเนี้ยเขาไม่ค่อยเขียนอะไรไว้บนหลอดว่าแบบมันน่าจะอยู่เป็นแบบฉลากที่แบบอยู่กับซีลพลาสติกมากกว่าก็เลยไม่มีข้อมูลอะไรมากนะคะ ตัวนี้คือเขาจะมีคอนซีลเลอร์มาด้วยแต่ว่าทรายไม่ได้ซื้อมานะคะ ตอนนี้ก็แบบเริ่มเสียดายว่าน่าจะซื้อมาแต่ว่าไม่ทันแหละ เพราะว่าตอนแรกคิดว่ารองพื้นเนี่ยก็ใช้กับพวกรอยสิวไม่น่าจะ work เพราะมันเนื้อมัน glow ใช่ไหม แต่ว่าคิดว่าน่าเอามาใช้ใต้ตาน่าจะโอเค ค่อนข้างพอดีผิวเลยนะ ตอนแรกแบบ ดูเหมือนแบบ undertone อาจจะไม่ตรง แต่ว่าพอเป็นบนผิวแล้วแบบโอเคเลย ให้ดูนะคะ ดูดิ คือ finish เขาก็แบบไม่ได้แบบถ้าเทียบกับแบบพวกรองพื้นรุ่นที่แบบ dewy หรือแบบรุ่นโกโก้ของเกาหลีอะมันก็แบบไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้น แต่ว่าก็จะเห็นว่าแบบมันจะมีความแบบวาว เห็นปะ นางก็จะมีความวาวอยู่นะคะ แต่ก็แบบซาว่ามันแบบกึ่ง กึ่ง matte นิดนึงอะเพราะว่ามันแบบไม่ได้วาวเวอร์แล้วก็แบบตรงอื่นก็แบบ ยังดูแบบมีความแบบไม่ได้แบบดูเยิ้มดูมัน ก็คือ blend ง่ายมากเลยนะคะแล้วก็แบบไม่ทิ้งคราบเนื้อแบบมีความ คือเนื้อแบบไม่หนักหน้าแต่ว่าแบบมีความวาวเป็นธรรมชาติอะ แล้วก็ เรื่องปกปิดก็ให้แบบประมาณปานกลางนะคะ ก็คือรอยสิวก็ดูแบบจางลงแต่ว่าเขาแบบไม่ได้หนามากนะ ก็ยังแบบพอเห็นอยู่แต่แบบเฮ้ยมันโอเคเดี๋ยวทรายจะลงรอบที่สองนะคะ คือก็จะลงแค่ช่วงที่แบบมีรอยสิวคือตรงคางกับตรงช่วงกรามตรงนี้ คือ ของนี้ก็เขาสีเยอะมาก เป็นไปได้อยากให้ทุกคนแบบไปเลือกสีที่ชอบ เพราะ <coughs> ทุกคนอาจจะเห็นตัวอย่างจากวิดีโออื่นของทรายที่ซื้อผิดสีนะคะ แต่ก็คือเอาจริงบางทีแบบ <coughs> ทรายจะซื้อผิวสีผิวเข้มกว่าความจริง เพราะว่าบางทีคือทรายแบบไปทะเลอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอาบแดดให้ผิวมันแทนแบบทำ tanning อะไรเงี้ย ซึ่งปกติทรายก็แบบไม่ได้ขาวเท่าเนี้ย อันนี้คือแบบด้วยความที่อยู่บ้านมาแบบเขาจะไปตั้งแต่ล็อกดาวน์ <laughs> ก็เลยแบบ ผิวแบบสว่างขึ้นแบบเพราะเราแทบไม่ไปโดนแดดอะไรเลย คอนซีลเลอร์ใต้ตาวันนี้เราจะใช้ของ Moonshot นะคะ ตัว Dark Spot Concealer เขาจะแบบมี undertone ที่แบบ ค่อนข้างไปทาง แซลมอนอะไรเงี้ย มันก็ช่วย correct ใต้ตาดำได้ดี ของนั้น ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นพัฟ cushion ของ บี บี เกียแทนนะคะ คือในกล้องมันอาจจะดูไม่ค่อยออกนะ แต่ว่าในชีวิตจริงอะ คอนซีลเลอร์นี้แบบ undertone จะแบบสีแซลมอนมากเลยอะ คือมันจะออกเป็นแบบโทนส้มๆ ขาวส้ม ก็มันจะดีสำหรับการแคลเซนแบบใต้ตาคล้ำ คนที่ใต้ตาคล้ำแบบเห็นเส้นเลือดสีเขียวอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะก็คือ ด้วยความที่เนื้อมันค่อนข้างแบบ finish แบบมันค่อนข้างแบบฉ่ำๆนิดนึงแบบ dewy เราก็เลยจะลงเป็นแป้งที่ช่วยคุมมันหน่อยนะคะ ก็คือจะใช้เป็นตัวเจ้านาง Diamond Translucent Powder นะคะ เพราะว่า คือคิดว่าถ้าแบบไม่ลงแป้งที่ช่วยคุมมันมันไม่น่าจะอยู่นะคะ ก็คือเพราะว่าทรายเป็นคนแบบหน้ามันตรง T-zone นะคะ ตอนนี้คือเขาจะเป็นแบบแป้งโปร่งแสงอะไรเงี้ย เออ เออ อย่างหนึ่งของ NYX ที่ไม่มีก็คือแป้งอะ คือแบบเหมือนเวลาดูรีวิวแป้งของ NYX ก็คือเหมือนแบบเออโอเค แต่ว่าไม่ได้แบบ วือหวาไม่ได้ว้าวอะไรอะไรเงี้ย ก็เลยแบบไม่เคยได้ซื้อมา ของ NYX ที่มีเยอะคือแบบรองพื้นกับ อายแชโดว์ ลิปสติก ก็พอลงแป้งก็จะเห็นว่าแบบความฉ่ำวาวมันก็ดูหายไป แต่ว่าแสดงว่า finish เขาให้แบบยังดูเป็นธรรมชาติอยู่อะ ก็จะเห็นว่าแบบมันไม่ได้แบบ matte แบบด้านมากนะคะ คือตอนนี้ประมาณบ่ายหนึ่ง เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีหนึ่ง ตอนเย็นนะคะว่ามันเป็นยังไง ก็นี้ให้ดู finish หลังลงแป้งแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าแบบมันก็ยังมีความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้อยู่ แล้วก็แบบไม่ได้ดู matte แบบด้านเกินไป เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้าที่เหลือแล้วก็เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง ก็ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะให้ดู finish ยังค่อนข้าง อันนี้คือเป็น blush on ที่ลงไปนะคะ คือมันเป็นแบบ blush on ผสม shimmer มันก็เลยมีความวาวตรงนี้ แต่ตรงอื่นนะคะ ก็ยังดูแบบ ก็ดู matte ลงไปนะคะ พอเราลงแป้ง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันระหว่างวันนะคะ ตอนนี้โดยรวมก็คือค่อนข้างชอบ finish นะ เพราะว่าเขาแบบปกปิดได้โอเคเลย แล้วก็แบบไม่หนักหน้า แล้วก็ยังแบบดูมีความเป็นธรรมชาตินะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ประมาณบ่ายหนึ่งกว่าๆ เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งตอนเย็นแล้วกัน ก็ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เราก็ไม่ได้ไปไหนทั้งวัน ก็ทำงานอยู่ที่ห้องเนาะ แล้วก็แบบ มีมือไปแตะหน้าบ้างนะคะ ก็แบบแตะหน้าแบบช่วงแบบคางช่วง เนี้ยบ้าง ก็คือเราไม่ได้ซับหน้าระหว่างวันเลย แต่ให้ดูนะ คือแบบ ยังดูโอเคนะ แบบไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบดูแบบมันเยิ้ม ด้วยความที่มันเป็นโกลปะ เราก็กลัวว่ามันจะแบบ มีเยิ้มมีอะไรไปใช่ไหม ก็แต่ว่า ก็ตรงจมูกนะคะ มีหลุดไปตรงปีกจมูก แต่ว่าตรงจมูกตรงนี้แบบไม่ได้มีปัญหามาก ก็คือปีกจมูกสองข้าง เลือนไปเห็นปะ เลือนไปนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่อนข้างเลือนเยอะมาก แล้วก็ ตรงแก้มก็ยังโอเคอยู่นะ ตรงแก้มไม่ได้มีปัญหามาก แล้วก็ ตรงหน้าผากก็โอเคอยู่นะคะ แต่ว่าก็ตรงคางอะไรเงี้ยที่เราแบบ แบบแตะหน้าระหว่างวันช่วงเนี้ยก็แบบเลือนไปนะคะ แต่ว่าก็แบบไม่ได้อะไรมาก คือส่วนตัวคิดว่า finish มัน ด้วยความที่ finish มันค่อนข้างมาทางแบบ dewy แบบดูแบบ glow glow ดูฉ่ำๆนิดนึงอะ คือแบบติดทนเท่านี้ถือว่าโอเคมากแล้วนะ เพราะว่าแบบ ถ้าเคยดูคลิปอื่นก็จะรู้ว่าแบบลองแบบพวก cushion เกาหลีเนี่ยทรายแบบใช้ไม่ค่อยได้เลยนะ เพราะว่ามันจะแบบเป็นคราบเยอะมาก ยิ่งถ้าแบบไม่ซับหน้าระหว่างวันแล้วนี่คือแบบ กี่ชั่วโมงอะ ประมาณเจ็ด เจ็ดชั่วโมงผ่านไปเราไม่ได้ซับหน้าระหว่างวัน แล้วมันแบบเป็นแค่แบบคราบแค่ช่วงร่องจมูกนี่ถือว่าโอเคมากๆสำหรับทรายนะคะ แล้วก็ finish ก็ดูแบบมีความวาวเพิ่มขึ้นตรงช่วง T-zone หน้าผากจมูกนะคะ ตรงแก้มก็แบบมีช่วงนี้นิดหน่อย แต่ว่าเราลงแบบไฮไลท์ไปนะคะ แต่ว่าตรงอื่นก็โอเค นอกจากช่วง T-zone finish โดยรวมก็ดูยังดูแบบโอเคเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ แบบไม่ได้แบบดูแบบจับตัวเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ย นอกจากตรงที่มันเลือนหลุดไปแล้วก็ตรงจมูก ส่วนตัวนะคะ คือทรายค่อนข้างชอบ finish ตัวนี้มากเลย เพราะว่าเขาดูเป็นธรรมชาติอะ แล้วทรายที่ผิวมันทรายก็รู้สึกว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่แบบใช้ได้นะคะ ก็คือตัวนี้ก็คือแนะนำสำหรับคนที่อยากได้รองพื้นที่แบบไม่ matte อะ อยากได้แบบ fini- finish ที่แบบดู glow glow แบบดู dewy แบบมีความเป็นงานผิววาวๆหน่อย แต่ก็แบบไม่อยากได้อะไรที่แบบ dewy หรือฉ่ำเกินไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้แบบปกปิดค่อนข้างโอเคเลยนะ ตัวนี้ให้ปกปิดที่ประมาณแบบปานกลางอะไรเงี้ย พวกรอยสิวอะไรเงี้ยก็ถือว่าแบบปกปิดได้โอเค อาจจะไม่ได้แบบกริบมากอะ ถ้าแบบใครอยากให้แบบงานกริบอะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วย ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบ แล้วใครถ้าหน้ามันก็แนะนำว่าให้ใช้คู่กับแบบ primer กับแป้งที่ช่วยคุมมันนะคะ แล้วก็อาจต้องมีซับหน้าระหว่างวันบ้าง เพื่อแบบป้องกันไม่ให้มันมันเกินไป ไม่งั้นมันก็อาจจะแบบมีหลุดเป็นคราบบ้างอะไรอย่างงี้ แล้วด้วยความนี้คือสีเยอะนะคะ ก็อย่าลืมไปเลือกดูกันสวอตกันที่เคาน์เตอร์ได้ ก็วันนี้เราก็จะจบกันแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย